Live long and prosper ชวนคิดชีวิตและการเงิน กับดรสุภวุฒิสายเชื้อ
ธนาคารกลางสหรัฐตอนนี้ กลัวเงินเฟ้อแล้วก็เร่งขึ้นดอกเบี้ย ภาคเอกชนเนี่ย กลัวเศรษฐกิจตกต่ำกลัวเศรษฐกิจตกต่ำแล้วตอนนี้แพนิคในเชิงหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปตลาดก็เลยคงรับข่าวได้ดีในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยในวันนั้น แต่ก็เป็นสิ่งที่เราก็ตกใจกันเหมือนกันใช่ไหมครับว่าดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกาเนี่ย ผ่านมาครึ่งปี ก็ขึ้นไปเท่ากับที่เดิมทีสัญญาว่าจะขึ้นไปทั้งปีของปีนี้เลย นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของที่เราเรียกว่า dot plot คิดว่าปีหน้าเนี่ยได้เห็นดอกเบี้ย Fed Fund Rate ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยัง รู้สึกว่าธนาคารกลางสหรัฐยังพยายามมองโลกสวยอยู่นะครับเพราะว่าคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปถึงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเนี่ยจะทำให้อัตราการว่างงานกระดกขึ้นมานิดเดียวคือจากประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ปัจจุบัน มาเป็น สามจุดเจ็ด ในปีนี้แล้วก็ สามจุดเก้า ในปีหน้าสวัสดีครับ Live Long and Prosper อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามคาดแต่ว่าแย่กว่าคาดนิดนึงตรงที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหลังจากที่เห็นข้อมูลตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมาสูงผิดปกติเนี่ย ก็ผมคิดว่าดูเหมือนกับทำตามกระแสตลาดที่กลัวว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ก็เลยไปขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point จริงๆมีรายงานข่าวด้วยซ้ำไปว่าเหมือนกับว่า เป็นการมีการปล่อยข่าวรั่วมาจากทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐด้วยซ้ำไปว่า พร้อมที่จะขึ้นถึง เจ็ดสิบห้า basis point นะครับตลาดก็เลยคงรับข่าวได้ดีในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยในวันนั้น แต่ก็เป็นสิ่งที่เราก็ตกใจกันเหมือนกันใช่ไหมครับว่าดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกาเนี่ย ผ่านมาครึ่งปี ก็ขึ้นไปเท่ากับที่เดิมทีสัญญาว่าจะขึ้นไปทั้งปีของปีนี้เลย นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของที่เราเรียกว่า dot plot หรือการคาดการณ์ของคณะกรรมการนโยบายการเงินเองซึ่งเป็นการคาดการณ์ที่จะมาช่วยบอกเรา ช่วยชี้นำเราว่านโยบายเขาไปทิศทางไหนนะครับถ้าผมกลับไปดูตัวเลขเร็วๆของทางธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ย เขาก็ เปลี่ยนแนวแนวแนวทางเลยนะครับว่าเดิมทีคิดว่าปลายปีนี้ ดอกเบี้ยนโยบายจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บอกไม่ใช่แล้วจะเป็น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปีนี้ แล้วก็ปีหน้าก็จะขึ้นไปเป็น สามจุดแปด เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้จะขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะไปอย่างอย่างยืดเยื้อกว่าที่คาดเอาไว้เดิม ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็สูงกว่าเดิมด้วยคือพูดง่ายๆคิดว่าปีหน้าเนี่ยได้เห็นดอกเบี้ย Fed Fund Rate ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะใกล้เคียงตรงนั้น ประเด็นที่พวกเราต้องถามต่อไปคือว่าถ้าอย่างนั้นแล้วดอกเบี้ยระยะยาวล่ะพันธบัตรสองปีห้าปีสิบปีล่ะถ้าเศรษฐกิจเศรษฐกิจอเมริกายังขับเคลื่อนได้และไม่เข้าสู่ภาวะถดถอย ดอกเบี้ยนโยบาย ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้องหมายความว่าดอกเบี้ยระยะยาวกว่านั้น ต้องสูงกว่าจริงไหมครับ yield curve ต้อง steep นะครับฉะนั้นก็เตรียมใจเอาไว้ส่วนหนึ่งตรงนี้แต่ในอีกด้านหนึ่งถ้าเผื่อเป็นตรงกันข้ามคือถ้าเผื่อคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะตกต่ำเนี่ย มันจะเกิดเรียกว่า yield curve inversion ได้ก็คือดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยจะลงไปต่ำกว่าดอกเบี้ยระยะสั้นได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องไปดูต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่แน่นอน yield curve จะยัง steep อยู่หรือมี inversion เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อหุ้นอย่างมากๆเลยก็ระมัดระวังรับความเสี่ยงเตรียมเตรียมรับความเสี่ยงกันเอาไว้นะครับ ที่น่าสนใจอีกอันก็คือว่าตัวการคาดการณ์ core inflation นะครับหรือและ inflation โดยรวมก็เปลี่ยนไป ที่น่าสนใจผมคิดว่าสำหรับปีหน้าคือ core inflation คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในการคาดการณ์ล่าสุดของเดือนมิถุนายนเนี่ย ซึ่งก็ไม่ต่างจากของเดือนมีนาคมเท่าไหร่นะครับที่ สองจุดหก แต่สำหรับผมสิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่าธนาคารกลางสหรัฐเริ่มเก็ตแล้วว่าที่คุณจะไปคุมเอา core inflation ให้ลงจากปีนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆลงมาเหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเนี่ย คุณต้องดัน Fed Fund Rate ขึ้นไปให้เป็น สามจุดแปด แปลว่า real policy rate มันต้องเป็นบวก นะครับพูดง่ายๆคือเวลา อยากจะคุมเงินเฟ้อให้ลงต่ำเนี่ยคุณต้องดันดอกเบี้ยให้สูงกว่าเงินเฟ้อด้วยซ้ำ ครับคราวนี้ถามว่าแล้วที่คาดการณ์อย่างนี้พวกนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ผมคิดว่า ก็ยัง รู้สึกว่าธนาคารกลางสหรัฐยังพยายามมองโลกสวยอยู่นะครับเพราะว่าคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปถึงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเนี่ยจะทำให้อัตราการว่างงานกระดกขึ้นมานิดเดียวคือจากประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ปัจจุบัน มาเป็น สามจุดเจ็ด ในปีนี้แล้วก็ สามจุดเก้า ในปีหน้า โอ้โหเศรษฐกิจอเมริกาจะแข็งแรงขนาดนั้นเชียวเหรอถ้าแข็งแรงขนาดนั้นคืออัตราการว่างงานต่ำขนาดนั้นเนี่ย เงินเฟ้อน่าจะเอาไม่อยู่นะที่จะคิดว่าลงมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปคิดกันเอาเองนะครับว่า ในที่สุดแล้วการคาดการณ์นี้จะถูกต้องหรือไม่ นี่ก็คือภาพรวมเร็วๆนะครับส่วนการตอบสนองของภาคเอกชนเนี่ยผมต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนหวั่นไหวมากเลยนะครับ พูดเร็วๆก็คือว่าธนาคารกลางสหรัฐตอนนี้ กลัวเงินเฟ้อแล้วก็เร่งขึ้นดอกเบี้ย ภาคเอกชนเนี่ย กลัวเศรษฐกิจตกต่ำกลัวเศรษฐกิจตกต่ำแล้ว ตอนนี้แพนิคในเชิงหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ การสำรวจความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ สี่สิบเก้า คนทำโดย Financial Times ของอังกฤษร่วมกับมหาลัยชิคาโกของอเมริกานะครับ ทำทำการสำรวจความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ สี่สิบเก้า คนในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วง หนึ่ง วันก่อน ตัวเลข ซี พี ไอ ของอเมริกาเดือนมิถุนาออกมาคือวันที่ สิบ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าขึ้นไปตั้ง แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ Fed ในที่สุดต้องปรับไปขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point การสำรวจความเห็นตอนนั้นเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ก็หวั่นไหวแล้วนะครับ ถามว่า เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่สภาวะถดถอยเมื่อไหร่ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไตรมาสสี่ปีนี้ น้อยมากนะครับพูดง่ายๆคือว่าโอกาสเกิดเศรษฐกิจตกต่ำที่อเมริกาในปีนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าคือไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองปีหน้าเนี่ย นักเศรษฐศาสตร์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช่ตอนนั้นแหละ นะครับ ถ้าให้ถามต่อล่ะแล้วในไตรมาสสามไตรมาสสี่หรือครึ่งหลังของปีหน้าล่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช่ช่วงนั้นแหละเศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอยเราก็ไล่เรียงลงมานะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับครึ่งแรกแล้วก็หลังจากนั้นคือครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสี่ หรือหลังจากนั้นก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าเสียงนักเศรษฐศาสตร์ สองในสาม ทำใจแล้วว่าปีหน้า นะครับ เจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อเมริกา ถ้าไม่ครึ่งแรก ก็ครึ่งหลัง นะครับ คราวนี้ ถามว่าแนวคิดของทาง อื่นๆล่ะเป็นยังไง เดี๋ยวดอกเตอร์พิพัฒน์คงมาคุยให้ฟังนะครับว่าทาง Bank of America เองก็หนาวหนาวมากเลยเหมือนกันเพิ่งปรับ forecast ยิ่งครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่าปรับครั้งนี้ปรับให้ จี ดี พี อเมริกาแทบจะติดดินใกล้ศูนย์เลยตอนปลายปีหน้า ถ้าเกิดต้องปรับลงอีกทีเนี่ยก็คือเข้าสู่ภาวะถดถอยแน่นอนฉะนั้นแนวคิดของ Bank of America ก็เป็นในทำนองเดียวกันนะครับ มีอีกคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์สื่อก็คือนายอเลน เบลนเดอร์ซึ่งในอดีตเคยเป็นรองผู้ว่าแบงก์ชาติของอเมริกาเนี่ย แกก็บอกว่าเออแกสงสัยนะว่าโอกาสที่เศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีหน้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใกล้เคียงกับการการถามตอนที่ถาม Financial Times ของมันเหมือนกัน ฉะนั้นเราอยู่ในสภาวะที่ตอนนี้ตลาดคงจะหวั่นไหวมากนะครับปรับขึ้นปรับลงได้ตามข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยอย่างเช่นเดี๋ยว ทางนายเจอโรม พาวเวลสัปดาห์นี้คงจะต้องไป คุยกับรัฐสภา <coughs> ก็คงจะถูกจิกถูกจี้แล้วก็ข่าวเวลาแกพูดอะไรออกมาเนี่ยกระทบตลาดได้ จะมีอีกอันนึงคือ การ survey ความคิดเห็นของผู้บริโภค Michigan Sentiment Survey เนี่ย อันนี้โดยปกติเราอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักมากขึ้นแต่ล่าสุดทางนายเจอโรมพาวเวลเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยให้น้ำหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่เขาถามเรื่อง inflationary expectation หรือการคาดการเงินเฟ้อ ซึ่งอันเนี้ยย้ำนะครับว่าสำหรับนักเศรษฐศาสตร์สำหรับแบงก์ชาติอเมริกาเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่จะดูซิว่าไอ้การยึดโยงเงินเฟ้อต่ำของประชาชนเนี่ยมันยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ดีเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวเร่งให้ธนาคารกลางสหรัฐต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ครั้งที่แล้วตอนก่อนที่นายเจอโรมพาวเวลจะขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยได้กล่าวถึง Michigan Sentiment Survey นี้ด้วยนะครับ ครั้งนี้ผมขอคุยสั้นๆแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรเรื่องอื่นอะไรจะมาอัปเดตก็ยินดีจะคุยนะครับ สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็คงต้องขอขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่า อยากอยากขอแถมนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องสุขภาพเนี่ย ผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งนะครับอายุ สี่สิบหก ปี ชื่อแจ็คกี้ฮันต์นามสกุลฮันต์บรอยส์มานะครับอยู่ที่อาริโซนา ข่าวลงใน ซี เอ็น เอ็น บอกว่า เป็นคนที่กำลังจะ break record วิ่งมาราธอน หนึ่งร้อยเจ็ด มาราธอน ภายใน หนึ่งร้อยเจ็ด วัน คือวิ่งมาราธอนทุกวัน มา หนึ่งร้อยเจ็ด วันนะครับ เข้าใจว่า record เดิมคือ หนึ่งร้อย มาราธอนใน หนึ่งร้อย วัน มาราธอนนี่คือวิ่งครั้งละ สี่สิบสอง กิโล ก็ถือว่าแกแกบอกว่ายังไงครับ แกบอกสองอย่าง มันสะท้อนให้เห็นว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยแข็งแรงมากจริงๆ กับการที่สองที่แกบอกทำไมแกถึงทำได้ แกบอกแกทำได้ด้วยแกบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ mental แล้วก็ที่เหลือ physical มันอยู่ที่ใจนะครับทำไมคนนี้น่าสนใจ เพราะว่าคนเนี้ย เขาถูกตัดขาไปข้างหนึ่งนะครับ ตรงตั้งตรงหลังข้างใต้หัวเข่า เพราะเขามีโรคตอนนั้นเป็นมะเร็งที่เรียกว่า Ewing sarcoma แล้วก็ในที่สุดต้องถูกตัดขาตรงส่วนข้างล่างไปข้างหนึ่งของของเข้าใจว่าขอโทษทีของเข้าใจว่าของข้างซ้าย นะครับ ก็เลยก็วิ่งโดยมีขาเทียมเนี่ยปลายขาเทียมอยู่ข้างหนึ่ง เริ่มวิ่งมาเพียงแค่ หก ปีเท่านั้นเองนะครับ ถูกตัดขาไปตอนปี สองพันหนึ่ง ก็ถูกตัดท้องเมื่อวัน ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถือว่า <coughs> คนเราเนี่ยผมคิดว่าดูแล้วเนี่ยถ้ามุ่งมั่นจริงๆเนี่ยทำอะไรได้ที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest.